นี่บรรยากาศบัดนี้กิน แกงเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเลยสำเร็จเสร็จสิ้น
เดี๋ยวจะสิเนาะ
ยังแต่เรือบ่ทันกินโอ้ยมหาเหล็กกัน โอ้เห็นแต่หูขี้หูดาก <coughs> โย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  ตรงไหน
มาเด้อ
อยู่กับบรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะโอ้ย แม่บ้านเพิ่นเฮ็ดกิน อยู่กับดินกินกับขี้ฝุ่น เฮือนครัวเพิ่นก็ได้ เหมือนเฮือนครัวดอก มองครัวกินครัวยากนี่แหละ แหะเนาะ แกงหน่อไม้กินเพลเนาะตอนเพลนี่ หยอดใหญ่ๆใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย อยู่กับบรรยากาศห้องครัวเก่าๆ นี่ห้องครัวเนาะ เพิ่นว่า สำนีแหละห้องครัวเพิ่นก็ได้ หน่อไม้เนาะ หน่อไม้ไผ่นี่แหละ สดฮ้อนๆเพิ่นว่า แกงหน่อไม้
ได้30โตไปเบิด
ฮะ
ใจในอันนี้บินออก ใจในกระสอบ สบายดีมาแกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้กินเที่ยง กำลังมาแต่ห้าน เปียกเบิดฝนตกห่ำ เฮ็ดฉลอดฉแลดอยู่
เข้ามาเบิ่งมาชมก็ฝากเด้อพี่น้องเอ้ย กดไลค์กดติดตามเนาะ ดนแล้วบ่ได้เฮ็ดคลิปลง YouTube เพิ่นว่าบ่มีว่าง บ่ว่าง
ดวงหน่อไม้
อันนี้ก็ถือโอกาสเฮ็ดคลิปลง YouTube เนาะ ดนแล้วบ่ได้เฮ็ด มีเป็ดมีห่านอีก นี่ บรรยากาศ แกงกินเที่ยงแซ่บๆ เพิ่นว่า โอ้ คนจักใหญ่แท้ๆ
มันจะเต็มปากเต็มคำดิ เฮ็ดใหญ่ๆ โลด พ่อบ่ยันลูกยันหลานกินนำ เอาอีกหน่อหนึ่ง
เฮาก็เริ่มต้มอีกเนาะ ตัวนี้
ตำใบยะนางกับข้าวใส่
ข้าวเบื่อหั่นบ่
ข้าวเบื่อ ตำใบยะนางแล้ว แล้วก็ใส่หมากพริกนำ ใส่น้ำ มันก็สิออกมาประมาณนี้แหละ
แล้วก็มายินน้ำเนาะ น้ำคมมันออกเนาะ เพราะว่าหน่อไม้ไผ่มันอาจสิคมแน่
ข้างต่อ น้ำใส่ไป
นี่ ปลาเฮาสิแกงใส่เนาะ กับกบเขียด
น้ำล้างครกก็บ่ได้ทิ่มได้นี่ ใส่ใหม่ ควนตีนเนาะ นี่เฮาก็มาใส่ผงชูรส แป้งนัว ใส่หลายแซ่บหลาย นี่เฮาสิบ่ใส่เกลือเด้อ เอามาใส่ปลาแดก ใส่หมดเลยบ่
นี่บรรยากาศบัดนี้กินแกงเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สำเร็จเสร็จสิ้น
สำเร็จเสร็จสิ้นเนาะ
ยังแต่เหลือบ่ทันกิน โอ้ย มาหาเล็กกัน โอ้ เห็นแต่หูขี้หูดาก <coughs> โย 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 ตรงไหน
มาเด้อ
กินแล้วแกงหน่อไม้
กินแล้วบ่ อ่ะ พี่น้องลงมือกันไป
แกงหน่อไม้ แล้วก็กบ ตากูทิมเด้อ
เออ
คือบ่เอาให้ข่อย ทิมโลด มันหักเลย
คำหนึ่งแล้วโมปะ ไป
ทิมโลด
ไป คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง สั่นเขาก่อน นี่